5 วิธีเซฟรถในการขับรถลุยน้ำท่วมทำยังไงไม่ให้เครื่องดับแล้วก็เครื่องไม่พัง ในช่วงเดือนนี้นะครับเราจะเห็นว่ามีพายุฝนเข้าแล้วก็ทำให้เกิดอุทกภัยน้ำท่วมในหลายพื้นที่ หลายท่านก็คือจำเป็นต้องที่จะต้องขับรถลุยน้ำเราก็จะเห็นมีป้ายทะเบียนรถตกตามที่ต่างๆเมื่อน้ำลด ทีนี้ปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาที่ขับรถลุยน้ำท่วม หลายคันเนี่ยจะมีเกิดอาการเครื่องดับหรือไม่ก็เครื่องพังไปเลย แล้วเราจะมีวิธีเซฟรถยังไงให้รถของเราเวลาที่ต้องขับรถลุยน้ำท่วมทำไงให้เครื่องไม่ดับไม่พังนะครับ ดังนั้นผู้ขับรถทุกคนนั้นจะต้องมีการเตรียมพร้อม เมื่อจำเป็นที่จะต้องขับรถลุยน้ำท่วมโดยวิธีการเซฟดังต่อไปนี้นะครับ วิธีแรกก็คือการปิดแอร์เมื่อเจอน้ำท่วมขังเพราะหากน้ำท่วมถึงตัวพัดลม พัดตีน้ำขึ้นมาโดนบริเวณห้องไฟฟ้าก็อาจจะช็อตและทำให้เครื่องยนต์ดับได้ วิธีที่ 2 ก็คือการรักษาระยะห่างจากรถคันอื่นเพราะระบบเบรกที่แช่น้ำนานๆนั้น ก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานต่ำลง เมื่อทำการรักษาระยะห่างจากรถคันอื่นแล้วเราก็จะต้องลดความเร็ว แล้วก็รักษาระยะความเร็วให้คงที่ ห้ามจอดแล้วก็ไม่ควรที่ไปอยู่ใกล้กับรถคันอื่น วิธีการที่3นะคือการใช้เกียร์ต่ำเพื่อประคองเครื่องยนต์นั้นไม่ให้ดับ หากเป็นรถยนต์เกียร์ออโต้นั้นก็ให้ใช้เกียร์ L รถยนต์เกียร์ธรรมดาก็ให้ใช้เกียร์ 1 หรือเกียร์ 2 ในการขับนะครับ ข้อที่ 4 ก็คือเมื่อขับพ้นน้ำท่วม ให้เหยียบเบรกย้ำๆเพื่อไล่น้ำออกจากผ้าเบรก นี่ก็สำคัญเช่นกัน แล้วก็ข้อสุดท้ายวิธีที่ 5 ในการเซฟรถก็คือ เมื่อถึงที่หมายแล้วอย่าเพิ่งดับรถเครื่องทันที ให้ติดเครื่องยนต์ไว้สักพักเพื่อไล่น้ำและความชื้นที่ค้างอยู่ตามเครื่องยนต์ออกไป นี่คือวิธีการเซฟรถ 5 วิธีในการขับรถลุยน้ำท่วม เมื่อเราต้องขับรถหน้าฝนเป็นประจำทุกวันและก็อยู่ในพื้นที่เสี่ยง จดจำ 5 เทคนิค 5 วิธีการเซฟรถให้รอดขับลุยได้อย่างสบายใจ เครื่องไม่ดับรถไม่พัง แล้วก็ถึงที่หมายปลอดภัยกันทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่มาของข้อมูลจากกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม